สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม junqko นะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปลงหอคอยใต้ดินเหมือนเดิมครับ ไปดูกันนี่พื้นหลังเปลี่ยนใหม่น่ารักมากๆครับ ก็ ชั้น 21 เนาะในคลิปนี้ชั้น 21 เนี่ยของรางวัลเนี่ยจะได้ถึง 50 รูบี้เลยนะครับก็ เยอะมากๆ แล้วก็ศัตรูเนี่ย จะมีเนียหมิงหมิงลูลี่เดซี่แล้วก็อูชง ก็ ตัว F2 ก็เพิ่มเป็น 6 ดาวครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ทุกตัวเนี่ยเป็นอมตะ turn หมดเลยนะครับไม่ใช่วอยชิลนะ แล้วก็สถานะในชั้นนี้จะมี ช็อตจากเนียนะครับชาหมิงหมิง แล้วก็มีอูชงที่ stun ได้4เป้าครับ ก็ค่อนข้างเยอะผมเลยนำสไปซ์ไปนะครับ ก็เงื่อนไขการได้รับดาวนะครับข้อแรก ชนะการต่อสู้ครับข้อ2ทีมต้องรอด3ตัวขึ้นไป ข้อสุดท้ายนะครับอัศวินเซเว่นไนท์ต้องรอด1ตัวขึ้นไปครับ ทีมที่ผมใช้ก็จัดเต็มครับ หนักแน่นครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันกำมาตากี่ turn 2 turn นะครับสำหรับพวก5ดาวเนี่ย จะมาตัดแค่2 turn นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ดู passive ครับ ประมาณนี้ ก็จัดเต็มนะสำหรับทีม เราไปลุยกัน3กุญแจ เปิดมา เร่งออกไปให้หมดเลยครับ อ้าวสถานนี้ติดตาบอดนะครับแสดงว่าไม่ยากนะ ผมว่าไม่ค่อยยากครับ ซัดไป มันก็เร่งเราครับ ฐานะเราหายละ รีบเก็บครับก่อนที่จะติดสถานะ3ตัวหน้านะ ปึ๊บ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 โอเค เคลียร์ไปง่ายๆครับคลิ พลาดครับ ฟันฟัน ฟันฟัน โอเคผมจะเร่ง turn ด้วย skill นี้ครับเนื่องจากเร่งได้ถึง3 turn เลย ไปครับ ถึงมันจะไม่ครบก็เถอะ ผมใช้จัดเต็มขนาดนี้ เสียวชั้นต่อไปเนี่ยแหละ สบายสบายครับชั้นนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใคร ก็อย่ากักตัวมากครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นนะ ถ้าคุณเอาตัวแบบ ไม่เก่งมากมา อันนี้ผมจัดเต็มเลยก็เลยสบายครับ เหลืออูชง ทำไงซัดไปก่อนเลยแล้วกันครับ ก่อนที่เนียจะเร่งเทิร์นครับ เรียบร้อยครับ ติดบอร์ดครับ พลาดหมดเลย นะชิลนะ50 บีครับ แค่นี้ ยิงไป หมดยังเนี่ย อ่ะ เร่งเข้าไปครับ ฟันไป ฟันไป เร่งไปอีก หมดเกลี้ยง เหลือเพียงตาบอด เสียเวลากับอูชงตัวเดียวเลย จึ๊บจึ๊บเรียบร้อยครับ 50 รูบี้เลยนะ ป้องนี่ครับ50 บี้ ก็ชั้นนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ชั้นต่อไปเนี่ย แก๊งอีวานครับ พาสซีฟก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ชั้นนี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาทำให้ดูครับ เป็นพวกแก๊งเดินทางของอีวานนะ แล้วก็เงื่อนไขเนี่ยก็มี อัศวินธาตุน้ำนะ ประเภทเวทกับอัศวินผจญภัย ก็พวกนี้ครับ ไม่น่าจะยากมากครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับ ชั้น 21 ก็ใครก็ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ